สวัสดีครับ ผม Jons GixXer นะครับ วันนี้จะพามาแปลงเฟืองท้าย jog นะครับ ใส่กับเครื่อง 27V เป็นเครื่องสูบตั้งนะครับ
แกโยเกิร์ตมะพร้าวแกกินป่ะ
กินดิ
เออไปกดเซเว่นแกสั่งมาให้
เออ เฟืองท้าย 27V ครับ นี่อะเซเว่นมาแล้ว
ใช่
<laughs> มาบ้านนู้น
ว่ายังไม่ทันได้กดอะไร
แม่งโควิดป่ะไม่รู้ชั่วโมงนี้ไม่ใช่โควิดด้วย
แต่เซเว่นฝั่งนู้นเป็นผู้หญิงส่ง
เหรอ
ฝั่งนู้นอ่ะเป็นผู้หญิงหมดเลย
อ๋อ
ทุกสาขาเลย
เฮ้ยสองตัวนี้เป็นตัวยาวเนี่ย ตัวนี้กับตัวนี้
อยากเห็นโปรโมทคอมไหม เอาให้เขาสั่งของ เขาเล่นไม่ออกไปไหนเลย
ใคร
มุกไง ตู้เย็นขุดออกมาจนไม่มีอะไรจะเหลือแล้วเหลือแต่น้ำ
เฮ้ยเย็ดแค่ คุณนึกว่าไม่มีน้ำมัน เรียบร้อยเลยหา
เอาอะไรทิชชู่ไหม
แกขอกระบะนี้พี่หน่อยน่ะนี่
ได้ยัง
ต้องย้ายที่ทำการแล้วว่ะ
ตรงนี้แหละเดี๋ยวไม่ได้ไปเลอะบ้าน
ไม่ใช่ว่าพี่จะมีนี่แท่นพี่ มันก็ถอดไปทีแล้วไม่ใช่หรอวะ เครื่องตัวนี้ไม่เคยถอดเหรอ เฟืองท้าย50ใส่ได้ปะวะ เดี๋ยว สต็อปก่อนเดี๋ยวย้ายที่ก่อน นี่เป็นเฟืองท้าย 27V นะครับ แล้วก็ อันนี้เราเคยทำใส่ไปแล้วครั้งหนึ่งครับ อันนี้เราเอาของ jog มาใส่นะครับเนี่ย ก็กลึงออกประมาณ10 มิลนะครับเนี่ยกลึงตรงนี้ออกข้างบน มันถึงจะใส่ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่มีเฟือง ถ้าเราหาเฟืองท้าย jog ไม่ได้ขี้เกียจกลึงนะครับ ก็ใช้เป็นชุดนี้นะครับของ90พอขับ ใช้2ตัวนี้นะครับใส่แทนของเดิมได้เลย แต่ฝาประกบนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ฝาประกบตัวนี้ของ jog ถ้าเราเอาจากเฟืองท้าย jog ใส่อะก็กึงตัวนี้นะครับ ตัวที่มันอยู่คู่กับเฟืองท้ายนะ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่ครับ ไอตัวนี้เวลาเราซื้อเฟืองท้ายนะครับ มันจะมีตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้มาให้นะครับ สองตัวนี้ เราก็กึงความหนาตัวนี้ออก เพราะว่ามันจะได้ใส่ได้นะ ถ้าเราไม่กึงอ่ะ มันจะประกบฝาตัวนี้ไม่ได้นะ มันชน เพราะมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันใส่ไม่ได้นะ มันสลับกัน อันนี้มันของ jog ถ้าเราจะใส่ของ jog อ่ะ เฟืองท้ายอ่ะ เอาเฟืองท้าย jog มาใส่ 27V ต้องกึงตัวนี้ออกนะครับ 10 มิล นี่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ 10 มิล ตัวนี้ พอจะมองเห็นภาพนะครับ เนี่ย กึงหน้านี้ออก 10 มิล อันนี้ผมโมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาของนี้ออกครับ
วันนี้จิตแจ่มใสว่ะ
ตัดไปเลย ไม่เป็นไร
วันนี้จิตแจ่มใส
พอแล้วครับ
โอ้โหตกแล้วพี่
อิงดิ
ว่าแต่ได้แล้วได้แล้ว ห้องเลย ห้องไป
เหนื่อยแล้วพี่
ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้ออ้าวทำไมมันมีเสียงด้วยอ่ะของ
อืม
เสียงมอเตอร์มันเหรอ
มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็น แบตเตอรี่
อืม
นี่ เพราะตัวนี้มันบางว่ะ เห็นป่ะ เนี่ย ไม่น่าตัดเลย นี่ครับ แล้วก็อัดออกเอา เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนเพลาขับ ใส่เพลาขับ 90 แทน ก็คือใช้ชุดนี้ จบเลย ไม่ต้องมากึ่งเฟืองท้ายนะครับ คู่นี้เราไม่ต้องใช้ ใช้เพลาขับ ใช้เพลาขับตัวนี้ครับ ก็ถอดแค่ ตัวนี้กับตัวนี้ของ jog 90 มาใส่แทนของอันนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น อันนี้ก็เป็นเฟืองเดิม 27V นะครับ เดี๋ยวผมสรุปเลยว่าเปลี่ยนอะไรบ้าง ผมจะเปลี่ยนเฟืองท้ายนะ ของผมอะคันนี้มันเป็นของ 90 อยู่แล้ว 15 เฟือง ใช่ป่าวะ เดี๋ยวนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 14 15 อันนี้เป็นของ เป็น 15 เฟืองอยู่แล้ว เจ้าของเดิมจะเป็น 13 แต่คันนี้ไม่รู้ว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็ ไอ้ตัวเนี้ยของเดิมอะ ไอ้เบ้าในเนี้ยเส้นรอบวงของตัวเฟืองเนี้ยมันเล็ก ถ้าเราซื้อของแต่งมามันจะใหญ่ เมื่อกี้ลองแล้วมันไม่ได้นะอันนี้ของ jog ของ jog มันจะใหญ่กว่า แต่รอบนอกเนี่ยเท่ากัน47ฟันเท่ากันเนี่ยผมนับแล้ว47ฟัน ก็อันเนี้ยใส่ได้เลย เอาของ jog มาใส่นะเนี่ย ได้เลยแล้วก็ไอ้เพลาตัวเนี้ย ผมจะใส่ล้อ jog ไงเพลาตัวเนี้ยมันสั้น ของ 27V อันนี้ 27V นะมันจะสั้น แต่มาดูของ jog นี่มันจะยาวกว่าเห็นไหม ดูการเทียบ เราจะใส่ล้อ jog ก็เลยเอาตัวเนี้ยของ jog มาใส่แล้วก็เฟืองท้าย jog ของแต่งด้วย มันก็เลยเข้ากับ นี่ เราก็ใช้คู่มันอันนี้ แต่ของ jog อะตัวเนี้ยเฟืองตัวเนี้ยมันจะยาวแล้วก็กลึงตัวนี้ออก นี่ครับกลึงตัวนี้ออก10 มิล หรือว่าไม่ก็เอาของเดิมเนี่ยตัวเนี้ยไปเทียบของ 27V เนี่ยเทียบ ให้กลึงให้ได้ให้เท่าตัวนี้ นี่อันนี้ผมกลึงมาแล้ว ก็เลยใช้คู่นี้ของ jog ได้เลย ใส่ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บเข้าไป แล้วอันนี้ก็ใช้ของเดิม 27V อย่างนี้ เข้าไป จบ ยามาฮ่า jog 27V นะครับอันนี้ จบสุดอันนี้ของเดิม 27V เปลี่ยนคู่นี้ออกเลย ก็คือสูบตั้งนะครับ jog สูบตั้ง รูปทรงก็จะเป็นประมาณนี้ คันนี้เป็นเสื้อฝา 90 cc แล้วนะครับของเดิมมันมา 50 อันนี้เป็นลูก 50 มิล แล้วชุดข้างตัวนี้ก็ใช้ของ jog 90 ได้เลย 27V อ่ะ ใช้ชามของ 90 ใส่ เฟืองท้ายก็มีประมาณนี้ เนี่ยแค่นี้ก็จบละ อันนี้ผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ ก็คือผมมาเปลี่ยนคู่นี้นะครับ เพราะผมจะใส่ล้อ jog เนี่ย เฟืองตัวเนี้ยมันยาวไม่เท่ากัน อันนี้มันสั้น 27V สั้นนะครับ อย่างที่วัดให้ดูเมื่อกี้ เพลาล้อมันสั้นกว่า แล้วก็เฟืองตัวเนี้ย เนี่ยรูเนี้ยมันสั้น มันเล็กกว่า ผมก็เลยยกทั้งชุดเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเครื่องอื่นอะจะเหมือนกันหรือเปล่านะ ต้องลองเทียบเอา แล้วก็เนี่ยก็คือเฟืองเนี้ยเป็น 47 นะครับ แต่ถ้าใหญ่กว่านี้จะเป็น 48 มันจะมี2เบอร์ตัวเนี้ย ตัวเดิม ตัวใหญ่นะ แต่ตัวเนี้ยเป็นเฟืองแต่ง เราเอาของแต่งมาใส่ได้เลย ตัวเนี้ยเวลาซื้อมันก็จะมาตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มาคู่กัน เฟืองท้ายแต่ง อันนี้สำหรับ 27V นะครับ เอาของ jog มาแปลงใส่ แล้วก็อย่าลืมไปกลึงตัวนี้นะครับ นี่กลึงตัวนี้ด้วย ให้เท่ากับเฟือง 27V อ่ะ เอาง่ายๆ แต่ไม่รู้ว่า bw อ่ะจะเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าเครื่องอ่ะเป็นสูบตั้งเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเฟืองท้ายจะแปลงเหมือนกันหรือเปล่านะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ต้องแปลงเลยก็ได้ เนี่ยครับ ของผมก็แปลงประมาณนี้ สำหรับคนที่แบบยังไม่เคยแกะนะครับ ไม่รู้ว่าจะหาเฟืองท้ายอะไรมาใส่นะ jog 27V นะครับ ก็จริงประมาณนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อเดี๋ยวมาคอยตามชมนะครับ โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ครับ